สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 161 คำถามนี้มีเรื่องของการคิดคำนวณด้วยนะครับ ดังนั้นผมจะค่อยๆคิดค่อยๆเขียนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องอ่านทวนซ้ำหลายครั้งนะครับ เคยทำงานใช้มาตรา 33 ตั้งแต่ปี 44 ถึงปี 62 นะครับ ก็ต้องมาดูว่าช่วงนี้กี่ปีนะครับ 62 ลบ 44 ก็เป็นทั้งหมด 18 ปีนะครับ เท่ากับว่าระยะเวลาช่วงนี้คือ 18 ปี แล้วลาออกจากงานนะครับ ลาออกจากงานมาต่อมาตรา 39 ต่อ จะต่อให้ถึงอายุ 55 ตอนนี้ 41 ตอนนี้ก็คือปี 64 นะครับ ก็เท่ากับว่านับตั้งแต่คุณออกจากงานมาแล้วต่อมาตรา 39 มาถึงตอนนี้นะครับ ก็ประมาณ 2 ปี ผมเขียนเอาไว้ 2 ปีนะครับ แล้วจะยังไม่ถึงตรงแล้วจะต่อไปถึงอายุ 55 นะครับ อายุ 41 ถึง 55 ก็ 55 ลบ 41 นะครับ ก็เป็นทั้งหมด 14 ปี ก็จะต่อไปทั้งหมด จนถึงอายุ 55 เนี่ยตั้งแต่ 41 ก็เป็น 14 ปีนะครับ ดังนั้นครับสรุปว่าคุณอยู่ในระบบประกันสังคมทั้งมาตรา 33 ทั้งมาตรา 39 เนี่ยรวมกันก็เป็น 14 บวก 2 บวก 18 รวมเป็น 34 ปี ผมเขียนไว้ตรงนี้นะครับ คราวนี้คุณถามว่าแล้วจะได้รับเงินตอนชราภาพประมาณเท่าไหร่คะ ก็ต้องมาดูฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของคุณนะครับ โดยไม่ต้องสงสัยอะไรเลยนะครับ ถ้าคุณบอกข้อมูลมาแบบนี้ ก็คือคุณออกจากงานตั้งแต่ปี 62 แล้วก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ยาวไปเลยนะครับ จนถึงอายุ 55 และปัจจุบันคุณอายุแค่ 41 แน่นอนครับ มันเกิน 5 ปีอยู่แล้ว เมื่อเกิน 5 ปี หรือว่า 60 เดือน ฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายในการคิดคำนวณบำนาญก็คือฐาน 4,800 โดยไม่ต้องสงสัยนะครับ เราก็ตั้งฐานเอาไว้ก่อนนะครับ คือ 4,800 ส่วนจะได้ร้อยละเท่าไหร่นั้นก็มาดูที่จำนวนปีที่ทำส่งครับ ยิ่งจำนวนปีเยอะร้อยละยิ่งเยอะนะครับ 34 ปีเกินจากขั้นต่ำมาทั้งหมดกี่ปีนะครับ ขั้นต่ำคือ 15 ปีก็ 34 ลบ 15 ก็เกินมาทั้งหมด 19 ปีครับ เกินขั้นต่ำมาทุกๆ 1 ปีจะได้เพิ่ม 1.5% ดังนั้นเกินมาทั้งหมด 19 ปีก็เป็น 19 คูณด้วย 1.5 ก็ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มมา 28.5% 28.5 ไปบวกด้วยเปอร์เซ็นต์ขั้นต่ำสุดคือ 20% ที่มีเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ ก็เป็น 28.5 บวก 20 ก็ได้ทั้งหมด 48.5% นะครับ นี่คือบำนาญที่คุณจะได้นะครับ คิดออกมาเป็นตัวเลขนะครับก็ 4,800 คูณด้วย 48.5 แล้วก็กดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ 2,328 ดังนั้นนะครับผมเขียนคำตอบไว้ตรงนี้ ขอเปลี่ยนสีเพื่อ ให้ชัดเจนขึ้นนะครับ 2,328 นี่คือสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับถ้าคุณทำแบบนี้ก็จะได้บำนาญเท่านี้ครับคราวนี้มาดูข้อ2ครับข้อ2ตอนทำงานฐานเงินเดือน 12,000 12,000 เนี่ยมันหลุดกรอบ60เดือนสุดท้ายไปแล้วดังนั้นไม่เอามา เป็นตัวแปรในการคิดนะครับแต่ถามว่าในช่วงนั้นน่ะมันมีอะไรมาเป็นตัวแปรไหมมีครับก็คือ คุณส่งมาทั้งหมด18ปีไงครับ18ปีก็มาบวกปีรวมกันทำให้ได้34ดังนั้น หลายๆคนเนี่ยบอกว่าทำไมไปตัดทิ้งไม่เอามาคิดมันไม่ใช่การตัดทิ้งครับคือระยะเวลาเนี่ยเขานับรวมอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องของฐานค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายเนี่ย ให้ใช้ปัจจุบันที่สุดนะครับเข้าใจคำว่าเฉลี่ยไหมครับเฉลี่ยคือเอามารวมกันแล้วหารด้วยจำนวนนะครับเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายก็คือ เอาฐานค่าจ้างของ60เดือนสุดท้ายทั้งหมด60ตัวมาบวกกันแล้วหาร60นะครับหรือ ถ้าเป็นเฉลี่ยทั้งหมดก็คือเอาทั้งหมดมารวมกันมันมีกี่ตัวก็หารเท่านั้นนะครับแต่ว่ากฎหมายเนี่ยให้ใช้ตัวล่าสุดก็คือ60เดือนสุดท้ายดังนั้น 12,000 มันหลุดกรอบ60เดือนสุดท้ายไปแล้วนะครับแต่เมื่อคุณให้มาเนี่ยผมจะคิดอะไรเล่นๆให้ดูนะครับถ้าสมมุติว่าคุณออกจากงานปี62แล้วคุณอยู่เฉยๆไม่สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา39เนี่ย คุณจะได้บำนาญเยอะกว่า นะครับเยอะกว่านี้แน่นอนเยอะกว่า 2,328 นะครับ 12,000 นะครับ ก็มาคูณด้วย อัตราเปอร์เซ็นต์ที่จะได้นะครับ18 ปีเนี่ยเกิน15 ปีมา3 ปีก็เท่ากับว่าได้เพิ่มมา 4.5% นะครับ 4.5 บวก 20 ก็เป็น 24.5% นะครับเดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขให้ดูนะครับ 12,000 คูณ 24.5% คุณจะได้ 2,940 ครับ นี่ครับคือถ้าคุณหยุดอยู่เฉยๆนะไม่ต่อมาเป็นผู้ประกันตนมาตรา39นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคุณมีเหตุผลอะไรในการที่จะเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา39นะครับอาจจะมีเหตุผลในเรื่องของ สงเคราะห์บุตรหรือเผื่อว่าจะมีการคลอดบุตรนะครับก็อาจจะทำให้คุณอยากได้เงินสงเคราะห์บุตรซึ่งเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นจำนวนที่ อาจจะไม่เยอะครับแต่ที่แน่ๆมันเยอะกว่าเงินสมทบที่เรานำส่งให้ประกันสังคมแต่ละเดือนอย่างแน่นอนอันนี้แค่บุตรคนเดียวนะครับและยิ่งมีบุตร2คน3คนเนี่ยก็คูณ2คูณ3ไปนะครับก็ใช้ จนถึงบุตรอายุ6ปีนะครับหรือมีการคลอดบุตรอีกก็ได้ ในกรณีคลอดบุตรอีกนะครับและบุตรที่เกิดมาใหม่เนี่ยก็จะมาแทนบุตรที่เกิน6ปีไปแล้วก็คือบุตรที่เกิน6ปีไปแล้วก็จะหมดสิทธิ์ถ้ามีบุตรเกิดขึ้นมาใหม่อีกก็จะได้อีกนะครับคือในคราวหนึ่งเนี่ยได้ถึง3คนคนมีลูกเยอะเนี่ย การที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา39ก็ จะทำให้เราได้สิทธิประโยชน์จากกรณีสงเคราะห์บุตรค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าเป็นเหตุผลในเรื่องของสงเคราะห์บุตรหรือว่าคลอดบุตรเนี่ยก็ไม่น่าที่จะมาผูกโยงกับเรื่องอายุ55ก็น่าจะบอกว่า เป็นไปจนใช้สิทธิสงเคราะห์บุตรหมดแล้วนะครับอาจจะบวกลบมานะครับว่าลูกจะอายุ6ปีในปีไหนนะครับแล้วก็หยุดในปีนั้น น่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับหรือถ้าคุณจะใช้เหตุผลว่า ไม่ได้สนใจในเรื่อง คลอดบุตรหรือว่าสงเคราะห์บุตรหรอกแต่ว่าสนใจในเรื่องของการรักษาพยาบาล มันก็เป็นเหตุผลที่ ผมว่าแปลกนะครับ คือเราบอกว่าเราจะใช้สิทธิในการรักษาพยาบาลจากประกันสังคม แต่มาถามถึงเงินชราภาพ เมื่อถามถึงเงินชราภาพเนี่ยก็แสดงว่าเราเนี่ยอยากได้เงินชราภาพ และถ้าจะเอาเงินชราภาพครับ ก็ต้องไม่เป็นผู้ประกันตน ดังนั้นวันที่คุณบอกว่าคุณจะไปรับเงินชราภาพ คุณก็ต้องลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนเมื่อลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนเกิดอะไรขึ้นครับสิทธิประโยชน์ต่างๆรวมไปถึงในเรื่องการรักษาพยาบาลที่คุณบอกว่าคุณอยากได้ มันก็จะมีต่อไปอีกไม่เกิน6เดือนและสุดท้ายคุณก็จะไม่มีความคุ้มครองจากประกันสังคมอีกเลยถ้าคุณ รับบำนาญนะครับ มันก็แย้งกันนะครับคือทีแรกบอกว่าอยากได้การรักษาพยาบาลแต่ ยอมสละการรักษาพยาบาลตอน อายุ 55 นะครับเหมือนกับว่า เป็นเอาไว้เพื่อคั่นเวลาเผื่อบาดเจ็บก็ใช้แต่ไม่ได้คำนึงไปถึงในอนาคต ถ้าอายุเยอะแล้วจะใช้อะไร นะครับมันก็ แย้งกันนะครับแต่ทั้งนี้ คุณอาจจะมีเหตุผล หลายอย่าง ที่แตกต่างออกไปก็ได้นะครับอาจจะคิดว่าอายุ55อาจจะมีสิทธิบางอย่างที่ มันดีกว่าประกันสังคมที่เราอาจจะได้ในตอนนั้นก็ได้นะครับแต่คุณก็ต้องเคารพกฎกติกาด้วยนะครับถ้าคุณจบการเป็นผู้ประกันตนด้วยฐานค่าจ้างที่น้อยในช่วง60เดือนสุดท้ายฐานค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายที่ใช้ในการคำนวณเนี่ยมันก็ต้องน้อยนะครับอย่างเช่นคุณจบด้วยการเป็นผู้ประกันตนมาตรา39คุณก็ต้องยอมรับว่าคุณจะต้องใช้ฐาน 4,800 ในการคำนวณซึ่งกฎกติกาตรงนี้ยุติธรรมครับใช้กับทุกคนไม่ได้เลือกปฏิบัติ ใครก็แล้วแต่ที่จบด้วยฐานน้อยก็ใช้ฐานน้อยใครที่จบด้วยฐานเยอะ ก็ใช้ฐานเยอะซึ่งการจะจบด้วยฐาน เยอะฐานน้อยเนี่ย เราสามารถควบคุมได้ในระดับหนึ่งนะครับและยิ่ง การที่จะไม่ทำให้เป็น 4,800 เนี่ยเราควบคุมได้ 100% เลยนะครับถ้าเราไม่อยากให้เป็น 4,800 ก็คือหยุดอยู่เฉยๆไม่ต่อมาตรา39นะครับแต่ในเรื่องของ 12,000 13,000 เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนว่าจะสามารถจบในช่วง60เดือนสุดท้าย ได้เยอะหรือน้อยแค่ไหนตามศักยภาพของตัวเองที่พัฒนาตัวเองขึ้นในการทำงานแล้วก็ ไปหยุดที่ค่าจ้างสุดท้ายที่เยอะที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ นะครับก็คงเป็นข้อมูลประมาณนี้นะครับตามที่คุณอยากรู้ก็คือ 2,328 บาทครับ ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ก็ขอเชิญที่คลิปพื้นที่ตั้งคำถามครับแล้วพบกันใน EP ถัดไปสวัสดีครับ